ฟิวชั่นมาในเสื้อสีดำกางเกงดำครับ มาดูอันดับคะแนนนิดนึงครับของกลุ่มนี้ครับ เดี๋ยวพี่รับเองก็ได้ปอง ครับผม ครับได้ครับ เกมเริ่มขึ้นแล้วครับยักษ์เขียว การแข่งขันในคู่นี้ครับอยู่ในกลุ่ม F ครับ ที่หนึ่งของกลุ่มเนี่ยคือทางด้านเสื้อดำนี่แหละครับฟิวชั่นครับ ลงสนามไปแล้ว4ครับชนะ4เลยครับโอ้โหจ่าฝูงครับมีผลนะครับต้องบอกว่าจ่าฝูงก็รองจ่าฝูงเนี่ย การเป็นจ่าฝูงของกลุ่มเนี่ยจะมีโอกาสพบอันดับ2ของกลุ่มอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นต้องเน้นครับ บางทีมเนี่ยจบด้วยอันดับ2เนี่ยโหไปประกบคู่เจอทีมอันดับ1ของสายอื่นนี่ถือว่าแข็งเลยครับ ส่วนนะคู่สักคู่ที่จบไปนะครับ ทางด้านแบ็คเดวิลวันนี้แพ้ไปด้วยครับชุดนี้กองพระเนี่ยก่อนทำการแข่งขันเนี่ยมีอยู่3คะแนนครับเพิ่งยิงเก็บได้3มาขยับมาเป็น6คะแนนแล้วครับตอนนี้ ยังมีแมตช์ทำการแข่งขันครับอีก1แมตช์นะครับ ในสัปดาห์หน้าครับ
นะ2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ตอนนี้รอคิว
เล่นไอ้นี่เป็นไง
จะครบแล้วแหละ
ธีรพัฒน์ไปไง
2 ทีครับ2 ที
หรือเปล่า
ไปที่สนามอีกทีตอนนี้พอดีว่าเขาบอกว่าวัน พฤหัสเนี่ยเขามันมีคนเช่าประจำอยู่ที่โมง 2 ทุ่มแต่ผมต้องคุยกับเขาก่อนถ้าเกิดว่าไม่มีลูกค้าจะควบไปอยู่วันอังคารด้วยค่อยว่ากัน ครับ มีน้ำแพ็คหนึ่ง
แม่รู้ได้ไงเนี่ย โอ้ผมต้องง่ายเข้า ประจำอ่ะ
ไม่ใช้เดี๋ยวผมรับยากพี่บาสไก่ร้อยนะไข่ตาร้อยนะ
ได้บอกที่ไม่
เคยดูหนังเรื่องความสุขของอาทิตย์ป่ะ
ครับผม
เฮ้ยเอาเขาล็อก ใส่เบอร์ให้พี่ปุ้ยอีกเลขหนึ่งข้างหลังอีกเบอร์หนึ่งได้ป่ะ 101เบอร์ 10แล้วก็เปลี่ยนเสื้อให้กล้อง เล่นคนละทีมปะล่ะ อ๋อ กูไม่ได้ไปเหลือหรอกมั้ง เซ็ต
บอลอยู่ทางด้านเจ้าเบครับกระโดดมาเก่งจับลูกนี้โอ้โหแล้ว ยังไงครับปุ่มมันสั้นหรือเปล่าครับแม่ <laughs> จับลูกนี้หลุดครับ ให้มาทางด้านขวาครับฟิวชั่นบอลจิ้ม ออกมาทางด้านเจ้าทศครับทศนี่ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นที่เล่น2ทีมครับ เล่นให้ทางด้านเดอะวูฟด้วยครับแล้วก็ทางด้านฟิวชั่นด้วยครับ แต่ละทีมก็จะมีผู้เล่นที่เล่นได้2ทีมเนี่ย2คนนะครับ
พี่ปูเลือกทีมหนึ่งเอาทีมไหนอะ
ผมจำไม่ได้ว่าลีกไหน
แล้วพี่จะเล่นทีมไหนทีมนึงอะ
ทีมอะไรบ้าง
พี่จะเล่นพีนภัสป่ะหรือว่า
จะพีพัฒน์ผมยังไม่ลงเลยนะลีกเนี่ย วันอาทิตย์ผมเล่นงานวันอาทิตย์
ไม่เกี่ยว คือเอาวันจันทร์อังคารพี่เล่นทีมไหนอีกทีมนึงก็ได้ หมอเหรออ๋อเล่นหมออยู่ใช่ไหมบอยก็หมอเหรอ อ๋อบอยทีมเดียวนะถูกป่ะเพราะมันมีแค่สองคนมันได้แค่สองคนนะพี่ปูโอเค
เล่นครับเล่นก่อนเลยคิดก่อน
แต่หลุดไปโอ้โหแล้วดูกล้องยิงเรียบร้อยโอ้โหแสกหน้าเลยครับ โอ้โหลูกนี้เบสไม่เข้าครับปล่อยกล้องแตะไปแล้วก็ยิงเข้าเลยครับเป็นทางด้านเจ้ากล้องเนี่ยแหละครับ1-0แล้วครับเป็นทางด้านฟิวชั่นครับ ทางสนามขอเปลี่ยนตัวครับเอาทางด้านเจ้าเอฟออกครับมีอาการบาดเจ็บครับ น้ำนะครับโอเคครับเดี๋ยวสั่งให้ครับ โอ้และได้ประตูที่2อย่างรวดเร็วเลยครับทางด้านฟิวชั่นครับ
บอสยิงอ่ะ
เป็นทางด้านแบ็คซ้ายเนี่ยเจ้าทศแหละครับ
ครับผม
ไม่ผ่านครับลูกนี้ยังติดครับ เบสให้ไปทางด้านขวาครับโตโต้โอ้โห แกมาเสื้อเขียวเกงเหลืองครับ รองเท้าแดงนั่นแหละครับเนี่ยสารพระภูมิเลย เป็นผ้าสามสีเลยนะนั่น โตโต้ครับ ยกบอลออกมาทางด้านซ้ายครับยังต้องโป่งตั้งลูกนี้แล้วโดนนะเจ้าบอลเขากดดันจิ้มได้ด้วยครับเก๋งให้มากล้องแต่ลบ ยังอยู่ทางด้านกล้องครับโอ้โห ช่วงนี้ถือว่า top form เลยครับ เมื่อวานอาทิตย์นี้ลงแข่งขันใน Super Sunday นี่ก็ทำประตูให้ทางด้านเกมเพชรด้วยนะครับ แล้วว่าธรรมดาเนี่ยอยู่ทั้งสองทีมเลยนะครับ
เล่น ได้ครับ
แต่หลบได้ครับลูกนี้ยังเป็นทางด้านเจ้าบอยครับหลุดไปได้ถึงสุดริมเส้น แล้วดูทน ให้มาทางด้านเก่งครับอีกทีครับทศ ยกบอลข้ามมา บอลเก็บลงลูกนี้เปิดมายังเป็นทางด้านเบสกัดทิ้งได้ครับ ทศอีกทีหนึ่งแต่หลบได้คนหนึ่งให้มาทางด้านขวาบอลโอ้โหลูกนี้วิ่งตีโค้งอ้อมเยอะหน่อยครับข้างสนามจะไปยืนรอเปลี่ยนตัวแล้วครับทางด้านฟิวชั่นครับเดี๋ยวรอลูกตายแล้วเปลี่ยนเลยครับยกชุดครับยกเซตครับ มาเยอะจริงๆครับ ก็ต้องสลับกันเล่นแล้วครับทางด้านฟิวชั่น ยิ่งไปถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยครับไม่มีเพิ่มตัวแล้วนะครับเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอเดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้ด้วยครับ ก็แต่ละทีมเนี่ยจะมีรูปทั้งหมด3รูปนะครับหากคุณไม่มีรูปอยู่ในทีมเลยสักรูปหนึ่งเนี่ยก็ไม่ต้องลงสนามครับไม่ต้องมาขอผมด้วยนะครับ
ได้
ไม่อนุญาตนะครับ
ใครตัวหนึ่ง ใครตัวบอย
จะได้ไม่ต้องเอาเปรียบซึ่งกันและกันนะครับจะได้ไม่ต้องมีการดึงตัวผู้เล่นมาครับ นะจะเล่นเราต้องมาเล่นให้มันสม่ำเสมอครับไม่ใช่เข้ารอบลึกๆแล้วเรามาโผล่มาเล่นครับแม่มันจะเอาเปรียบทีมอื่นนะครับ32ทีมครับ32ทีมทีมละ10คน300กว่าคนลองคิดแค่นี้ก็พอครับแม่ถ้าขอทุกคนผมก็แย่แล้วล่ะครับ
เดี๋ยวเล่น
เปิดเข้ามาโอ้โหบอลเล่ลูกนี้โด่งข้ามคานครับยิงเสร็จก็เขินๆเลยเหมือนกันนะลูกนี้ เปิดออกมาทางด้านขวาครับบอลโอ้โหแล้วดูดีดูแกจะไปแตะลั่นครับ บอลอีกทีนึงไปตรงกลางครับเป็นออฟ ยกบอลให้มาถึงทางด้านพี่ปูครับลูกนี้จับลงได้แต่ก็เล่นต่อไม่ได้ครับ เอ็มให้มาลูกนี้เอาครับติดครับ สุดท้ายถึงเลยครับจิ้มให้ อย่างถึงทางด้านเจ้าทศดีดมาอีกทีหนึ่งพี่ปูเอาตัวบังลูกนี้แล้วเล่นต่อไม่ได้ครับ แม็กโอ้โหย้อนลูกนี้ครับไปเยอะเลยครับเอาเข้าสนามขอเปลี่ยนตัวแล้วครับเอาทางด้านเจ้ากอฟลงมาครับอีกคนอีกหนึ่งตำแหน่งน่าจะมายืนรอเหมือนกันครับทศครับ ขอเปลี่ยนตัวด้วยครับ คนที่จะลงไปแทนน่าจะเป็นทางด้านเจ้าบอยนะครับ
ครบแล้วพี่
แล้วก็เปลี่ยนตัวครบไปแล้วครับครึ่งเวลาแรกของทางด้านฟิวชั่นครับ5ผู้เล่นครับ ก็จะเปลี่ยนอีกทีนึงก็ครึ่งเวลาหลังแล้วนะครับฟิวชั่นครับ ตอบลงมาที่มาเล่นทางด้านแบ็คขวาครับ บอยโอ้โหฟิวชั่นนี่ถือว่าตอนนี้ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่เป็นทีมเต็งแล้วล่ะครับ ฟาวครับลูกนี้โตโต้ตามเข้าไป ด้านหลังครับลูกนี้เอาข้างสนามขอเปลี่ยนตัวครับคนที่จะลงมาแทนน่าจะเป็นทางด้านเจ้าออฟแล้วครับ ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับทั้งแชมเปี้ยนลีกและยูโรป้าครับเราจะใช้รูปแบบการประกบทีมโดยการจับฉลากนะครับ จับฉลากนี่คือจับฉลากเอากลุ่มครับ อย่างเช่นกลุ่ม A อาจจะไปเจอกับกลุ่ม B กลุ่ม C ก็ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากกลุ่มครับ แล้วเดี๋ยวเราจะวางตารางออกมาให้เห็นแบบชัดเจนเลยนะครับ ยังแตะไม่ได้ลูกนี้เลื่อนลองยิงก็โอ้โห เอ้าโอ้โหลูกนี้ยังไงครับ เกือบไปครับ 2-0 ครับยังเป็นทางด้านฟิวชั่นนะครับในเสื้อสีดำเนี่ยนะครับขึ้นนำทางด้านยักษ์เขียวอยู่ครับ กับจังหวะและโอกาสเนี่ยยักษ์เขียวยังหาจังหวะจบเน่งๆเนี่ยนับครั้งได้เลยครับแม่ถือว่าน้อยครับขึ้นมาแล้วแรกเก่งอีกทีหนึ่งบอยตวัดไปไม่ผ่านทางด้านบอยเหมือนกันนะแม่มีบอย2คนนะหนึ่งในสนาม ฝั่งลาคนเลยครับ ตกไปตรงกลางไม่ผ่านนะครับทางด้านท็อปอีกทีหนึ่งลูกนี้จะวิ่งขยับวิ่งไล่แล้วครับท็อป ไม่ผ่านนะเนี่ยเป็นทางด้านเจ้าบอยตามไปเก็บได้ครับ หงางแล้วยิงลูกนี้ก็ข้ามคานไปเลยครับ เบส ดูจะทำยังไงครับเบสหันมาด้านซ้ายครับต้องให้เพื่อนขยับกันนิดนึงครับ โอ้โหเพื่อนไม่ขยับนี่ไม่รู้จะเปิดยังไงครับออฟเติมขึ้นมาตบไปตรงกลางลูกนี้ไม่ผ่านครับ ติดทางด้านเจ้าบอยแล้วดูโอ้โหพี่ปูเสียง่ายครับบอยยิงติดบอลครับลูกนี้ ยังเป็นทางด้านเจ้าออฟแล้วครับ เซนเตอร์ฮาล์ฟรูปร่างค่อนข้างใหญ่ครับบอยที่หนึ่งยิงติดบอลครับ สัตว์ตูมเดียวขึ้นมาโอ้โหแล้วดูตอนจับแรกนี่ ถือว่าเนียนเลยครับ แต่ไม่ยอมให้เพื่อนครับดูครับหมุนซ้ายหมุนขวาครับโอ้โห หมุนรอบหนึ่งเลยครับ360 องศาครับ
เบอร์20ชื่ออาร์มพี่
แม็กครับ บอยเก่ง โอ้โหแล้วลูกนี้ท็อป จังหวะนี้เข้าด้านหลังเลยครับเนี่ย จังหวะกระทบกระทั่งกันนิดหน่อยก็ยกไม้ยกมือขอโทษกันไปนะครับอย่าไปติดใจกันนะครับ ครับก็ขอโทษกันไปครับ ฟุตบอลมันต้องมีบ้างนะกระทบกระทั่งนะครับ ดูจากเจตนาครับบางที เป็นด้านเอ็มครับเก่งให้มาแม็กเข้าขวาโอ้โหแม็กนี่ต้องเท้าซ้ายครับแล้วเอ็มหน้าตู้ยิงเสยเลยครับลูกนี้เอาครับได้ขึ้นมาแล้วครับ1-2ครับเป็นทางด้านยักษ์เขียวครับ โอนทำประตูเป็นทางด้านเจ้าเอ็มเนี่ยแหละครับหมายเลข25ครับ โอ้โหต่อบอลชุดนี้นี่สวยงามเลยทางด้านยักษ์เขียวครับขึ้นมากัน4คนครับ สัมผัสบอลคนละทีคนละทีคนละทีครับแล้วสุดท้ายจบที่เจ้าด้านเจ้าเอ็มเนี่ยแหละครับ ไล่มาแล้วครับ1-2ครับเล่นแล้วดูเหมือนเหนื่อยลงไปนะฟิวชั่นครับ อาร์มแล้วดูไม่มีใครเข้าอาร์มก็ยิงแล้วครับ ลงมานี่เน้นมาทางด้านยิงไกลเลยครับทางด้านเจ้าอาร์ม ยกบอลมา เก็บได้ไหมปุ๊แต่ลงลูกนี้ยังโดนสกัดทิ้งครับ โอ้โห ต้องโวยวายแล้วเนี่ยตอนนี้กองหลังนี่ประกบกันห่างเยอะครับ ออฟลองยิงไกลลูกนี้ประกบได้ครับจังหวะแรกต้องตามเก็บอีกทีครับ บอยโอ้โหล็อกหนึ่งไม่ผ่านสองครับแม่สองนี่โดนหน้าเจ้ากอฟมา ขวางทางได้ครับแล้วฟาวล์ลูกนี้ ขอโทษกันไปแล้วครับ เล็กๆน้อยๆครับโยนข้ามมาอาร์มจับลงได้ครับลูกนี้แล้วต้องตามมาเก็บครับ อีกจังหวะหนึ่งได้ครับ ตอบ หางทำท่ายิงจริงๆครับลูกนี้ก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับ ไม่ผ่านนะเอาได้ลูกเตะมุมครับทางด้านฟิวชั่นครับนาทีสุดท้ายแล้วตอนนี้ครึ่งเวลาแรก ทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับครึ่งเวลาแรกครับ
เดี๋ยวครับฝ่ายรับถอยเลยที่เส้นเลยครับ ฝ่ายรับถอยที่เส้นเลยครับที่เส้นเลยครับ
ตั้งไปแล้วออฟให้ก๊อฟ บอย ทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ1 นาทีนะครับ พี่ปูยกบอลมาลูกนี้โอ้โหกึ่งยิงกึ่งผ่านแล้วครับ บอลมันไม่ไซส์ครับลูกนี้ เก่งดีออกมาด้านขวาครับออฟยกมาลูกนี้ไม่ผ่านนะแม่สุดท้ายแรงเยอะไปเลยครับ อาร์มยกไม่ผ่านนะครับเปิดลูกนี้ยังติดนะเจ้าแม็กครับเก่งตรงกลางแตะหลบได้หนึ่งให้ครับ บอยตามช่องเลยครับตอนนี้ยักษ์เขียวครับดันขึ้นมาแล้วครับเอ็ม กดทำประตูให้ทะลุช่องลูกนี้แล้วโดนตัดครับผู้ตัดสินเป้าหมดเวลาครึ่งแรกครับ เป็น